อุ้ย พุ่น เห็ดเผิ้งตองครับ อู้ อุ้ย ขาบักใหญ่เลยพี่น้อง ปาดครับพี่น้องผม เจอของแท้ครับ อุ้ย เห็ดระโงกครับ ปาด ไข่บักยางงามเลยพี่น้องผม พูดอะ อสรพิษยามกลางคืนนะครับพี่น้อง เฮ้ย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  เอาหอดตีนแล้วครับ มาแล้วครับ ครับพี่น้องผมก็ต้องถือโอกาส สวัสดีพี่น้องป้องปายพี่น้องที่รัก ในการหาอยู่หากินอีกคือเก่าคือเดิมนะครับ พี่น้องผม พบพ้อกับจารย์วูมื้อนี้นะครับ พี่น้อง พาพี่พาน้องออกหมายยามกลางคืนคือเก่าครับผม <laughs> หลังจากกลางเว้น ข้าดำหน้าครับพี่น้องโอ้ย เมื่อยครับน้ำอยากน้ำงานก็ได้กลางคืนจังได้ออกหมายหาอยากหากินครับพี่น้อง เอาสู่ไปครับชีวิต แต่ละผู้แต่ละคนนะครับ พี่น้องผม พี่น้องผมมื้อนี้ ไปหาเห็ดครับไปลุยไปลุ่นไปเบิ้งเข้าป่าหาเห็ดน้ำจานวูครับผมไป ไปลุยกันนะครับ พี่น้องว่าสิหมานหรือบ่หมานนะครับ ถึงช่วงนี้พี่น้องเอ้ยได้ยินข่าวว่า เห็ดเผิงตองเกิดนะครับ พี่น้องผม เห็ดเผิงตองเอ้ยเห็ดไข่เอ้ย แล้วก็ม่วนเห็ดระโงกกำลังออกคือซั่นเพิ่นว่า ก็เลยต้องลุยครับผม <laughs> อดบ่ได้พี่น้อง แนวมันคนเคยไปเคยหาครับผม ไปลุยกันครับพี่น้อง หมู่นี่แบบงามเลยพี่น้อง โอ้จุ่มนี่ผ่านครับผม ครับเห็ดเผิงตอง สวยๆงามๆเลยพี่น้อง ตัวนี้บักหอยกินแล้วครับ เห็ดเผิงครับผม แต่ว่าหอยกิน หอยเลีย บักหอยเรือแซ่บด้วยพี่น้องบักหอยอันนี้ เป็น บักหอยอยู่น้ำปลานะครับพี่น้องผม แบบแซ่บ โอ้ยพุ่น เห็ดผึ่ง เห็ดผึ่งอยู่ข่าตัวนั้น เอาอยู่บ่
เอาอยู่ป้าจะอยากได้อยู่
เอาอยู่ข่าก็เอาว่าซั่นเขาว่าพี่น้องผม ไปไปเบิ่งครับ นี่พี่น้องอู้สองดอก อู้พี่ ทางพี่ก็มีเอา อีกสองครับผม เผิงขมครับ โอ้เจออีกแล้วพี่น้องผม อุ้ย พุ่น เห็ดเผิงตองครับ อู้ อุ้ย ขาบักใหญ่เลยพี่น้อง อืม พุ่นอยู่ในพุ่น อุ๊บ อู้ ครับผม อู้อยู่ทางนี้ก็มีพี่น้อง โอ้ขาบักยาวมีหอดดอกหน่อยครับ กำลังออกครับพี่น้องผม แต่ว่าหัน เจ้าของมันค่ายากดำหน้าพี่น้องเอ้ยบ่ได้ หากันละ ได้หาแต่กลางคืนนี่แหละพี่น้อง เอา โอ้จีหน่อยโอ้บักหลายหนึ่งว่ะ
ปกไว้
จีหน่อยบักหลายเลยพี่น้องผม
ปกไว้มื้อเช้ามาเก็บเอาเด้อพี่น้อง
เอา เมื่อเช้าผู้ใดเห็นคลิปมาเก็บเอาพี่น้องผม อีก สามดอกครับ โอ้ยสวยๆงามๆ พี่น้องเลยคุณนะ อือ ลมนี่ก็มี อุ้ยดอกนี่ เต็มเต็ม เอาอีกสามดอกครับ มันสิเกิดจุ่มอยู่น้ำนี่ เป็นหมู่เป็นหมู่ครับพี่น้องผม นี่ บาดครับพี่น้องผม เจอของแท้ครับ อุ้ย เห็ดระโงกครับ ปาด ไข่บักยางงามเลยพี่น้องผม พูดอ่ะ อุ้ย กำลังแตกขึ้นมาครับพี่น้องผม เป็นเห็ดระโงกขาวนะครับพี่น้อง นี่ อีกหน่วยหนึ่งครับ ไข่กำลังแตกครับพี่น้องผม ปกไว้นี่แหละ สองหน่วยครับพี่น้องโอ้ย เปียกใหญ่ๆงามๆเลยครับผม คักคักคัก เออพี่น้องผม เจอหมูเห็ดเผิงครับ โอ้ยพุ่นน่ะ โอ้ย สวยๆงามๆเลย โอ้ย จีมันก็มีครับผม พี่น้อง เห็นบ่พี่น้องขาวๆอยู่ใน โอ้ย หลายเลย โอ้ย โอ้มันเหยียบแล้ววะพี่น้อง โอ้ย ไฟไฟเหรอยังไงไฟไฟ นี่ครับผม โอ้ย เห็ดเผิงตอง นี่จะดอกงามๆครับ ขาบักย่างเงาเลยครับ อู้อยู่นี่สี่ดอก ครับผม อู้ สวยงามครับ สวยงามเลย เห็ดไข่ครับผม กำลังบาน ขาวเงาๆเลยครับ สวยงามครับผม เจออีกดอกครับผม เห็ดไข่ครับกำลังจุ่ม เขียวงามเลยครับ สวยงามครับผม เจอเห็ดไข่ครับพี่น้อง จีกำลังงามเลยปาดโทษพี่น้องเลย ดอกนี่ บักยางไง อุ้ยขาอยู่บักเลึกอุ้ง อุ้ย ขาคือเป็นลูกปุกแนวนี้วะ อุ้ยแน่นอนแน่นอน บักดอกใหญ่ขาใหญ่แก่นๆเลยนะครับพี่น้องผม อืมนี่ดอกหนึ่งครับพี่น้อง โอ้ยสวยงามครับผม ปลาเห็ดกอครับ เห็ดกออู้ แต่ว่าเริ่มที่ แข็งได้การอยู่แล้วครับ อู้ยังโอเคอยู่พี่น้องผม เอาครับอู้นี่พี่น้อง อึ๊บโอ้สวยงามครับ ว่าจีหน่อยมันเอาอยู่บ่
เก็บไว้ก็ได้ ให้พี่น้องมาเก็บเอา
ปกไว้ ปกไว้เพื่อพี่น้องมื้ออื่นเสาร์นะครับ ผลพี่น้องดอกหนึ่ง บานเพอเวอร์อยู่ผล ขาวจันพันอยู่พี่น้องเห็นมัน
เนี่ย
โอ้ นี่ก็เมียน อึ๊บ เห็ดไข่ครับ โอ้นี่พี่น้องผม อยู่ในผมอันนึง ดอกงามๆเลยครับผม นี่พี่น้องอีก โอ้ย สองเลย โอ้ยเห็ดไข่เขียวครับผม สองดอกเลยอยู่นำกัน อ้าว
โอ้ยงามแท้เขียวปื้อปื้อ
พี่น้องผลงาน ห้อมติดเต็มตาอีกแล้วครับผม พี่น้อง อันนี้บักย่างงามเลยครับ เห็ดไข่ครับ อืม นี่ครับพี่น้องผม สวยๆงามๆเลยนะครับ อู้นี่พี่น้อง ดอกสวยๆงามๆเลย ปึ๊บ ครับผมเอาอุ้ยผุนดอกหนึ่งอยู่นี่ผุน เห็นแต่ขา นี่ครับ อุ้ย ชะล่าแล้ว เบาเนาะ เอาแพ้เชื่อครับผม ปล่อยสปอร์ เจอหอดงูเบี้ยครับพี่น้องผม อสรพิษยามกลางคืนนะครับพี่น้อง เฮ้ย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  เอาหอดตีนแล้วครับ มาแล้วครับ ไป นี่พี่น้องกำลัง พ่นดินโอ้ย โอ้ยได้ดอกเดียวครับ ดอกหนึ่งเน่าครับ โอ้ยว่าท่านเน่าไหม เอาซ้ำเน่า <laughs> เอาดอกเดียวนี่นะพี่น้องผม พี่น้อง ดอกนี้ก็บักงามเลยครับ ปึ๊บ หักเอาเลย <laughs> เอามีห้อยกัดผม เอาละพี่น้องผม เจอเห็ดระโงกเหลืองครับ เหลืองของแท้ละพี่น้องเอ้ย เอาแต่ว่าบ่มีหมู่เว้ย มีตัวเดียว <laughs> อุ้ยนี่เด้พี่น้อง หมู่เพิ่น อึบโอ้ย ดอกนี่งามขนาดครับ นี่พี่น้องผมเจอหอดเห็ดปวกครับ จิ้มเห็ดปวกครับผม นี่เห็ดปวกค่อยสู้ครับดอกเดียวนี่แหละ นี่ก็เป็นเห็ดปวกคือกันล่ะพี่น้องเอ้ย <laughs> เอ้าบ่ผิดหวัง นี่พี่น้องเจออีกแล้วเห็ดเผิงตองครับ อุ้ยขาบักยางงามยางสวย อือหือ พี่น้องเอ้ยงามครับ เจออีกแล้วครับพี่น้องผม อืออุ้ยดอกน้อยมัน บุ้ยขาพี่น้อง พูดนะ อือ ดอกใหญ่มันก็มีครับ พี่ นี่พี่น้อง ตูดปูดอยู่นี่ ดอกหนึ่ง อุ้ย ยางงามครับผม ต้นซ่อนเดี๋ยววะ พี่พี่น้อง เฮ้ยอุ้ยดอกนี้เถา นี่ครับผม โอ้ยแน่นอนแน่นอน มาตรฐาน แกงแซ่บคักก็แม่นเห็ดเผิงอันนี้แหละพี่น้อง นี่ครับผม บักสวยๆคือกัน สวยงามครับ อีกดอกนึง กำลังจุ่ม ครับพี่น้องผม เรียบร้อย เสร็จสิ้นภารกิจรอบกลางคืนมื้อนี้นะครับ ตอนนี้ก็สิประมาณสองทุ่มสามทุ่มนี่แหละพี่น้อง ถือว่าพ่อได้อยากได้กินนะครับ พี่น้องนี่เบิ่งผลการผลงานนะครับ พี่น้องผม นี่ครับ เห็ดไข่เอ้ยเห็ดผึ่งเอ้ยเห็ดระโงกเห็ดปวกเห็ด กอ เห็ดผึ่งขม เห็ดระโงกเหลืองเห็ดระโงกขาวนะครับ พี่น้องผม ถือว่าเข้าล็อกนะครับ พี่น้องมื้อนี้ เอาหาอยากหากินก็ได้ ถือว่า ผ่านนะครับ พี่น้องผม สูสีเกือบเต็มตาคือเก่าคือเดิมครับพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ เอา เอาเนี่ยเจ้า เอาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะครับฝากพี่ตอนน้องไว้ซ้ำนี่แหละมากดไลค์ถึกใจกดแชร์ให้จารย์วูคือเก่าเด้อพี่น้องเอ้ย สำหรับผู้เขามารับชมก็ได้นะครับ อายุมันขวัญยืนครับพี่น้องสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยโชคดีโชคมัน อย่าเจ็บอย่าจนกันสู้คู่สู้คนครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับพี่น้องผม เจ๋วเลยครับ แม่นวะคู่บา ตอดเงาอุ้ย